ปังให้สุดนะคะกับสี่สาว BLACKPINK ค่ะ กับฐานะใหม่หนึ่งเดียวในเอเชียนะคะสี่สาว BLACKPINK ของพวกเราค่ะ ก็เป็นไอดอลวงเดียวนะคะ ที่ติดอันดับผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดของเอเชียค่ะ ใน Gold House นะคะ 100 Most Impactful Asian ค่ะ ซึ่งก็มีการจัดอันดับนะคะจากกลุ่ม Gold House ค่ะ ที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ เขาได้เฉลิมฉลองค่ะ เดือนแห่งมรดกทางวัฒนธรรมนะคะด้วยการประกาศค่ะ 100 อันดับผู้ทรงอิทธิพลนะคะที่ยกระดับชื่อเสียงให้กับชาวเอเชียค่ะ โดยการคัดเลือกในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะ จากคณะกรรมการนะคะที่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพค่ะ โดยคนดังนะคะที่ติดโผในครั้งนี้ค่ะ ก็มีคุณคามาลาแฮร์ริสนะคะ ซึ่งก็เป็นถึงรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอีกด้วยค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนะคะคุณโคอี้เจาค่ะ ก็เป็นถึงผู้กำกับหญิงคนแรกนะคะของเอเชียค่ะ ที่สามารถคว้ารางวัลออสการ์มาได้นะคะ แล้วก็สี่สาว BLACKPINK ของเราค่ะ ก็เป็นไอดอลวงเดียวนะคะจากเกาหลีใต้ค่ะ ที่ติดโผนะคะในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ ก็ถือได้ว่านะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะที่ได้รับตำแหน่งนี้ค่ะ กับตำแหน่งผู้ทรงอิทธิพลนะคะมากที่สุดของเอเชียนะคะในด้าน Entertainment อีกด้วยค่ะแอดก็เอามาอัปเดตข่าวสารนะคะเป็นเรื่องราวนะคะที่ต้องบอกว่าน่ายินดีมากๆเลยนะที่เขานะคะยกย่องให้กับสาวๆ BLACKPINK ของเราค่ะ ก็เอามาอัปเดตกันนะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า